สวัสดีครับวันนี้พ่อฉันเนี่ยเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนี่มาสิพามาผัดหอยเชอรี่ผัดกะเพราแล้วครับพริกแบบพริกไก่หั่น ใส่พริกใส่กระเทียมครับมีหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ใส่อันหอยเชอรี่เด็กกะเพราแล้วกับใบมะกรูดเล็กน้อยนะครับ ใส่เล็กน้อยหอมๆนะครับผัดก่อน ล้วนนี่มันหอมก่อน ล้วน มันเครื่องหอมนะครับพริกเอาพริกสดพริกแดงพริกแห้งก็ได้ครับแล้วแต่ผู้มักครับผมใส่พริกไก่ สดเลยครับใส่กับกระเทียม กับไปตะไคร้ใส่หอยลงไปเลยพี่น้อง หอยเชอรี่บ้านเฮาเนี่ยนะครับมันหลายปวดน้ำทุ่งนะเก็บมา เฮ็ดเมนูกินหมดได้หลายอย่างนะครับผัดหอยพี่น้องเชอรี่เนี่ย นะครับ เป็นเมนูหลายอย่างผัดให้หอมๆไปเลย คนๆให้มัน สุกจักหน่อยเขาใส่ใบมะกรูดครับ ใส่ใบมะกรูดเลยดับคาวมันจักหน่อยครับ ใส่ไฟ เขาใช้ที่หลัง ใส่ไฟให้มัน แต่คนมักเผ็ดกับใส่เผ็ดจักหน่อยก็ได้ ครับบ่ต้องใส่เผ็ดหลาย เด็กน้อยกินน้ำบ่ได้นะครับ เอาเบิ่งกันเนาะ ครับใส่มันแห้งๆเนี่ยมันหันพี่น้องน้ำจากหอยมันออกเนี่ยน้ำหอยมันออกใส่พริกเขียวไม่ได้ใส่พริกแดงครับพริกแดงบ่มี ใส่รสมีเดี๋ยวใส่นั่นนะครับใส่น้ำตาลเล็กน้อย พอใส่พริกไปพริกเล็กน้อยกินน้ำครับ มันหอย ใส่มันหอยไปหลายเปียกใส่พริกแซ่บ ตามด้วยชูรส ใส่หลายใส่ไป ชูรสรสดี ครับ ผัดเลยน้ำมันออกเองครับน้ำมันจากน้ำจากไฟออก เราจะใส่กะเพราได้ด้วยครับมึงโอ้ยมันจะมีเนาะหาทอดพริกกับอะไรพี่น้องเบิ่ง อ๋อเป็นน้ำเยิ้มๆน้ำผัก น้ำมันหอย ใส่กะเพราไปเลย ทีเด็ดครับไข่ คนมักเผ็ดกับใส่เผ็ดไปเลยเราจะผู้มักครับเอาได้ให้เดือดได้นะครับ พริกเป็นบอด ไม่ได้ใส่พริกแดงใส่พริกเขียวเขียวเนี่ย ใส่หนึ่งพริกเสียบด้วยครับบอกทีนี้โอ้ยมีอย่างไรดอกเฮ็ดได้เบิ้งซื้อหอยจะได้เฮ็ดได้หลายอย่างกำลังจะตำให้เบิ้งครับ หอม เอาเลยครับพี่น้องความเสิร์ฟด้วยครับบัดนี้ โอ้หอมไม่ห่วย เอาเลย ความเสิร์ฟ หอยเชอรี่เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง กัดเข้ากัดของเขาไปทั่วทีบหอยอันฮาเนี่ย ครับ เบิ้งเอาโลดพี่น้องน่ากินบ่เนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ แซ่บๆเลยครับ คลิปนี้พอเองนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้นะครับสวัสดีครับ